ครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติเราก็มาเจอกันบรรยากาศเช้า วันอังคารที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เก้าโมงจะสี่สิบนาทีนะครับ ที่เมืองไทยก็ สามทุ่มเนาะ เวลาเราห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงแล้วครับ ถ้าเดือนตุลาฮะ มีนาถึงตุลาเนี่ยจะห่างกัน สิบสาม ชั่วโมงครับ ถ้าพฤศจิกา เป็นต้นไปเนี่ย พฤศจิกาถึงกุมภาจะห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงครับ ตอนนี้ที่เมืองไทย สามทุ่มเนาะ จะสี่ทุ่ม ตอนนี้ที่อเมริกา เก้าโมงเช้าจะสิบโมงเช้านะครับ วันนี้รายการธรรมะธรรมชาติ บรรยากาศหนาวครับ หนาวเย็น แปด องศาเซลเซียสนะครับ สี่สิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์ ก็ วันนี้ผมก็ยังจะอยู่ตรง การนำ คำกลอนเนาะ คำกลอนเกี่ยวกับหลวงพ่อจรัญ ทักขิณาโยมา มาอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ โพสต์เนาะ ได้โพสต์ ได้แชร์นะครับ ได้แชร์ในกลุ่มไลน์นะครับ ผมก็ จะถือโอกาสนี้มาอ่านกลอนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลวงพ่อจรัญท่านเป็นสัตบุรุษ รู้ที่สุดเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นที่หมาย ท่านเน้นสอนเน้นจิต ให้เกาะกาย เพื่อทำลายกิเลสให้สิ้นไป หลวงพ่อผู้บอกธรรมนำทางจิต บอกให้คิดในกาย ให้สงสัย ได้ลงมือปฏิบัติ ได้พิสูจน์ ได้วิจัย หายสงสัยเกิดวิชาตาเห็นธรรม กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมีเมตตา ให้วิชาให้แก่นธรรมให้ฝึกฝน ได้ที่พึ่ง ได้อาวุธ ได้ฝึกตน เกิดมรรคผลจิตเกาะกาย คลายทุกพลัน อันนี้ก็เป็นกลอนที่ผมแต่งก็ สามบทเนาะ บท ก็ มันเป็นกลอนสดุดีหลวงพ่อนะครับ ทีนี้วรรคสุดท้ายที่จบครับ จริงๆผม มันมันมันเป็นอีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบว่าเกิดมรรคผลกิจจิตเกาะกาย หายทุกเอย มันยังไม่หายไปเนาะ มันยังหายยังไม่หายไปทุกยังยังมีอยู่ราคะโทสะโมหะเรายังมีอยู่ เราบอกว่ามันหายไปไม่ได้ครับ ผมก็เลยเป็นเป็นว่า เกิดมรรคผลจิตเกาะกาย คลายทุกพลัน ก็ให้มันคลายลงเนาะ เบาบางจางคลาย ค่อยๆลดลงอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตามที่ ก่อนได้บอกไปเนาะว่าผมก็ได้ยึดท่านเป็นสัตบุรุษ ได้คบสัตบุรุษได้ฟังธรรมของท่านเกิดความเชื่อความศรัทธาและเกิดโยนิโสมนสิการก็ได้เจริญสติปัฏฐานสี่ตอนนี้ผมอยู่ในขั้นที่ ได้ โยนิโสมนสิการได้เจริญสติปัฏฐานสี่ได้หากลอุบายให้จิตอยู่ในกายให้มากที่สุดเนาะ สำหรับผมก็ยัง ชอบเนาะชอบกลอนนี้ในในในบทสุดท้ายวรรคที่บอกว่าให้วิชา ให้แก่นธรรมให้ฝึกฝน คือหลวงพ่อเป็นผู้ให้เนาะเราก็ได้เลยครับ ได้ที่พึ่งได้อาวุธได้ฝึกตนอันนี้ก็เล่นคำหน่อยอาจารย์มันแต่ว่ามันก็แบบ เพียงคำว่าให้กับคำว่าได้เนาะก็เป็น แต่ว่ามันก็แบบเหมือนกับว่ามันเป็นการเล่นคำที่ลงตัวนะครับ สำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนให้คำแนะนำได้นะครับ ให้คำได้ให้คำแนะนำให้คำติชมแสดงความคิดเห็นนะครับขอน้อมรับนะครับก็ขอขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะครับ ก็ครับคลิปนี้ก็ ยัง คือยังอยู่ในบรรยากาศที่ หนาวเหน็บยังอยู่ในบรรยากาศที่ทุกคนเฝ้ารอว่าวันนี้ผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรเนาะ รายการธรรมะธรรมชาติก็นำมาฝากแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ